ครับ อ้าว
คุณยายนั่งรอเลยจ้านั่งรอตรงนู้นเลยเดี๋ยวผมตอบ
ยายก็ขาไม่ดี
ครับ
ก็มานี่
อ๋อบ้านยายอยู่นู้น
บ้านยายอยู่นู่น
เออหลังนู้นอ๋อหลัง
แล้วนี่บ้านบ้านใครเอ่ยอ๋อบ้านบ้านนู้นให้ไปแล้ว
บ้านยายคนนี้ค่ะ
อ๋อเหรอ
บ้านหนูอยู่ตรงนู้น
นู่นน่ะเหรอ
เข้าไปในนิดนึงนั่นน่ะหลังมองเห็นนู้นน่ะ
อ๋อ อ๋อเหรอ
เป็นเป็นแม่เป็นแม่ของบ้านนี้
อ๋อ ครับ มีเด็กอ่อนด้วย
เตรียมชุดเด็กอ่อน
ชุดเด็กอ่อนมาด้วย กี่เดือนเนี่ย กี่
เจ็ดเดือนจ้ะ
เจ็ดเดือน อ๋อตัวป๊อกล็อกเลย
ค่ะใส่ใส่แมสให้
<coughs> ตัวป๊อกล็อกเลย อืมเอา
คุณท่านนั่งก่อน
ไม่เป็นไรโยมไม่เป็นไรครับโยมนั่งเถอะนั่งนี่ ของชุดครัวมาผักมาค่ายมา อืม สภาพสภาพเด็กอ่อน เพชร อ่าขอให้เขา <coughs> เพื่อชุดเด็กอ่อน ได้
อ๋อมาแจกบ้าน แล้วบ้านโยมอ่ะบ้านโยมหลังนู้นแจกไหม
อยู่ข้างในเหรอครับ
เนี่ยมองเห็นบ้านหลังนู้นอยู่คนเดียว
เนื้อผัก
ยายกับแก่อยู่คนเดียว
<laughs> ยายแก่ๆอยู่คนเดียว
วันนี้เพิ่งไปหาหมอมาเนี่ย
ขอบคุณครับ
ปวดเข่า
แป๊บนึงนะครับ
ค่ะ
นี่เด็กอ่อนค่ะ
ไหน
นะครับ
อันนี้อันนี้ชุดเด็กอ่อนเหรอ
ค่ะ
มาจากไหนอ่อน
เด็กอ่อนพอดีนี่น่ะอ่อน ชุดเด็กอ่อนเนาะ
ค่ะ
อ๋อขนม
มีทั้งถุงมือถุงเท้า
เหรอ
เคยเห็น
หมวก
อ่าชุดเด็กอ่อน
ไหมคะ
นะ
อันเนี้ยอ่อน
อ่าอันนี้ชุดเด็กอ่อนนะโยมนะอ่าให้ให้ให้ตัวน้อยมันใส่ได้นะครับ มีถุงไม้ถุงมือมันหมดเลย
เออช่วยคนยากคนจนคนแก่ทั่วๆไป
ครับมีครบหมด <coughs> อืม
อืม จำ
อ่า เด็กๆไม่มีแล้วเอามานี่มีหมดจ้ะ เอามาอีกเอามาอีกอันก็ได้
อยู่คนเดียว
อ่าเพราะว่าเด็กอ่อนเรานานๆ เด็กอ่อนเรานานๆเจอ
ขอไปเพิ่มหนึ่งชุด
อ่านี่ครับปลาป๋อง
เออช่วยเหลือคนจนอย่างนี้
ไข่ ปลาป๋องมาม่าผัก โอเคครบเครื่องครัวครบชุดเด็กอ่อนโอเค
ผมไม่นั่นเดี๋ยวชื่อพระอาจารย์
<coughs> เดี๋ยว
จำไม่ได้แต่เคยเห็นเห็นเห็นใน ยูทูบ อ่ะ
อ่า
ช่วยคนเฒ่าคนแก่คนอายุเยอะ เรายังไม่รู้เลยโอ้โห
<laughs>
ท่านจะไปทำบุญท่านกลับให้อีก
เอาเอา เพื่อนมานั่นละดี
นึกในใจทำไมเขาไม่มาบ้านเรามั้ง
<laughs>
ใจ
อ่าโอเค โอเคเอาไว้ใช้เนาะโยมเนาะนะครับนี่ยังเด็กอ่อนนะครับนี่ใช้ได้เลยนะมีทั้งมาทั้งมือครบหมดเลยนะครับ อ่ะโชคดีเนาะนะครับโชคดีนะครับครับผมครับผมอ่าอ่า อ่า น่าอยู่ล่างไหนละโยมอ่ะ อ่ะไป ไปครับไปครับ
อยู่คนเดียวล่ะ
อยู่อยู่คนเดียวเลยโอ้ดู YouTube มาเหรอ
ใช่
โอ้
แต่จำไม่ได้แต่ดูใน YouTube
อ๋อจำไม่ได้
จะจะเห็นอยู่ก็
องค์นี้จะมา
ใช่ใจนึกอยู่อ่ะ
พระเมื่อไหร่พระองค์นี้จะมา
เอ๊ะไปทางนี้มันจะได้เปล่า
ได้โยมไปไหนก็ได้นะครับนำไปเลยนำไปเลยครับโยมนำไปเลยครับ เอามาอย่างละหนึ่งชุด ครับไปเลย
เดินไม่ค่อยเท่าไหร่นะขาไม่ค่อยดี
ไม่เป็นไรโยมไม่เป็นไร
สายไฟได้นะคะก้มหน่อยเนาะ
อ่าโยมเดินไปครับโยมเดินไปเลย
นึกเห็นในยูทูบโอ้โหเมื่อไหร่จะมาโปรดบ้านเรามั้ง
อ๋อ เหรอ
จะทุกไปหาหมอวันนี้
แต่ก็มาถึงจริงใช่ไหม
ค่ะ จริงจริงจริงเลยโชคดีมาก
อ่ะไปครับเดี๋ยวเอานั่นให้ ไปหาโรงพยาบาลไปเรื่องอะไรโยมเป็นไรเหรอ
โอ้เป็นสารพัดโรค
อืม ช่วงนี้น้ำตกน้ำท่วมน้ำท่วมนะโยมเนาะ
ท่วมค่ะท่วมท่วมทะลุเลย
เหรอ อ๋อ อืม อ่า อ่าเข้ามานี้ทางนี้
เดินระวังระวัง
โยมนั่งเก้าอี้นะโยมโยมนั่งเก้าอี้นั่นแหละโยมนั่งเก้าอี้นั่นแหละครับนั่งเลยครับนั่งนั่นแหละครับโยมไม่เป็นไร
เปิด ไม่อยู่จะไปบ้านนู้น
อ่า อ๋อ เอาเอา
เข้ามาขโมยตังค์
เอามาให้โยม ยังมีขโมยอีกเหรอที่นี่
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
อ๋อ เอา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  กองกอง
เด็กๆอ่ะเด็ก
อ๋อ อ่าอ่า
ได้เลยค่ะ
เอากองให้เข้าเลย
เนี่ยอยู่คนเดียวค่ะอยู่ก็อาศัยลูกทีลูกเขยอยู่กรุงเทพ
เออ
เป็นลูกจ้างเขา
วันนี้โยมเป็นลูกจ้างเขาเหรอ
เมื่อก่อนเป็นลูกจ้างเขาค่ะตอนนี้แบบอายุมากแล้วทำอะไรไม่ไหวอ่ะ
อ๋อ
เขาก็ป่วยก็ป่วยเขาก็เลยพูดง่ายๆว่าไล่ออก
อ๋อ
ไล่ออกแล้วจะไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหน ก็เลยต้องมาอยู่กับลูก
นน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 ื
อ ม
เขาก็ให้เงินมาก้อนหนึ่งก็เลยมาปลูกบ้านอยู่ตรงเนี้ย
ไปเลยครับ
นี่นะอยู่ตรงนี้นะ
เนี่ยปลูกเนี่ยพอปลูกนี่ก็เงินก็หมดละเงินไม่มีจะอยู่กับลูกได้ไงบ้านหลังนู้นน่ะเดินก็ชนกันอยู่แล้วค่ะ
อืม อ๋อ หลังแรกนี่นะ
ค่ะเนี่ยบ้านลูกสาวลูกเขยอยู่กับเขาก็ไม่ต้องเดินเลยชนกัน
อืม
ได้เงินมาก็มาทำอย่างเงี้ยเออ
ก็โยมก็เลยมาอยู่นี้คนเดียว
อ่ะเดี๋ยวเวลาเราไปแล้วลูกเต้าจะได้มาอยู่ไง
อืม อ
จะทำก็เพื่อเพื่อลูกแหละ
ื ม อื
โอ้โห
ม
แต่
ดีแล้วโยมดีแล้วครับ
โปรดได้ดีมากๆเลยเห็นแต่ใน YouTube อะนะเห็นใน YouTube เมื่อไหร่จะถึงบ้านเราสักทีว่านึกในใจอย่างนั้นนะพอมาถึงได้ดีใจมากเลย
<laughs> เหรอไอ้ไอ้นี่เอามาไว้ให้โยมอะเนาะอ่าจะได้จะจะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายได้
โอ้นี่ทำได้นานเลยคนเดียวทำอะไรไม่ได้อะเงินเดือนเดือนละหกร้อยอ่ะ
นะโยมเนาะ อืม อืมเดือนละหกร้อยเดือนเดือนหกร้อยนี่คือเงินอะไรเหรอ
ก็ต้องคอยหกร้อย
คนชนชราใช่ไหมคนแก่
จนแก่ ค่ะมันยังไม่ถึงเจ็ดร้อยดียังไม่ถึงเจ็ดสิบไงค่ะเลยยังไม่ให้
อืม อืมอยู่คนเดียวด้วย ก็ไม่ได้มีใครอยู่ด้วย
มันมีนะอยู่คนเดียวเขาก็อยู่นู่นทำกับข้าวอะไรเขาก็มาส่งให้แม่หน่อยนึง
แล้วแล้วแล้วก็ อื
ทำกับข้าวมาส่งให้แม่หน่อย
ม ทีนี้โยมกินได้หลายวันนะ
หมูเลยวันเลย
<laughs> อ่ะเดี๋ยวผมต่ออายุให้โยมนะ ครับจะได้ไม่เจ็บไปใครได้ป่วยนะจะได้หายไวอ่ะให้โยมเขา
นี่ก็เพิ่งไปหาหมอมาเนี่ยแต่เขาให้ไปืผ่าเข่าบอกว่า
ต่ออายุให้เขา อ ม
ป้ายังไปไม่ไหวหรอกผ่าเข่ามันต้องใช้เงินเยอะแล้วไป
อืม
ไปมามันก็ไม่สะดวกอ่ะขึ้นรถต้องมีรถส่วนตัวถึงจะไปได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ถ้าไปรถไอ้จักรยานแย่ๆไม่ถึงมันก็เลยบอกว่าไม่ต้องอ่ะแค่นี้
ใช่ ถึงว่าแข้งขาโยมก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยดีอะนะ
เนี่ย ไม่ได้เลยต้องขาดไม้เท้าไม่ได้
อืมเป็นที่อะไรหัวเข่า
ค่ะหัวเข่า
กระดูกหรือเส้น
กระดูกค่ะวันนี้ไปตรวจมาไปเอ็กซเรย์มาก็บอกกระดูกกระดูกเนี่ย
อืม
นั่งนั่งอย่างนี้ยังไม่ค่อยได้เลยต้องนั่งสูงขนาดนี้
เหรอ
นั่งแล้วลุกไม่ได้
อืม
ถ้านั่งอย่างนี้แล้ว
ก็เรียกว่ากระดูกเสื่อมหรือยังไง
ค่ะ
อ๋อตามกาลเวลานั่นเนาะอย่างนั้นเนาะ
ค่ะตามอายุอ่ะ
อืม
ก็ไม่พูดหรอก <laughs> เรื่องจริงมันต้องพูดนะ
<laughs> แต่แต่แต่เราแต่เราก็อยู่ได้โยมเนาะ
อยู่ได้ได้ก็อยู่ตามอัตภาพอ่ะ
เออมันอยู่ได้เพราะว่าโอ้โห ชีวิตเราวิชาชีวิตเรายังไม่จบโยม
ค่ะ
ยังไม่จบนู่นละหมดอายุขัยเราถึงจะหมดวิชาชีวิตนะเนาะ
อืม
ถึงจะหมดอายุของเราอะเนาะตอนนี้ก็ให้โยมอยู่อยู่เย็นเป็นสุขเนาะให้อ่าให้โรคภัยไข้เจ็บเบาบางนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
อ่าครับต่ออายุให้ห้าร้อยเนาะครับอ่าโชคดีนะครับ
ค่ะ สาธุ
ครับผมจำเริญพรเนาะ
เดี๋ยวก่อน
ครับ
ถ่ายรูปไว้ให้ให้ยายหน่อย อ้าวเราก็
<laughs>
งั้นงั้น
คนดีแล้วไว้กราบไหว้
งั้นให้ยายยายอยู่ข้างหน้าเลยเปิดให้ เดี๋ยวให้ยาย
อ๋อ
ใกล้ใกล้ใกล้
ไม่ใช่
เออเปิดเป็นนี่
อืมผมผมไม่ค่อยถนัด
ใช่ไหม อืม
เปิดออก
เจอตัวจริง
<laughs>
เอาเปิดกล้องให้ผมเลยผมก็ได้
แล้วดูใน YouTube
อ๋อดูจาก ยูทูบยังไม่เจอตัวจริง
ใช่
<laughs>
เราจะทำอย่างนี้รีบๆแล้วมันหล่นด้วย
อืม
กลับทีได้ให้คนเป็นนะ
อ้าวอ้าว
ยืนห่างๆก็ได้
อ่ะโยมมานั่งนี่มา
โอ้ยตัวจริงนี่
อ่าอ้าวครับอ่าอ่านั่งนี่ครับอ่านั่งนี่
เสียเสียมาก หลวงพ่อนั่งไม่ดีอ่ะ
ไม่เป็นไรโยมนั่งนั่นแหละโยมนั่งนั่นแหละขาไม่ค่อยดี
ถนัดกว่า
อ่าโยมนั่งอ่าขาไม่ค่อยดีอ่าอ่าครับ
ผมเครื่องมือเยอะ ผมกลับแล้ว
อาถ่ายโยมกันหน่อย
ไม่อยากได้เห็นอยู่แต่ในเห็นเมื่อไหร่จะมาถึงบ้านเรานึกในใจนะ
อืมอ้าว
ถ้าใส่แมสหน่อยใส่แมสหน่อยเดี๋ยวเออเดี๋ยวเวลาลงนั้นมันเขาจะนั่นเนาะ
ค่ะ
อ้าว
แล้วก็ผมไม่นั่นนะครับ
ทีนึงนะค่ะ
อืม
อ้าว
เดี๋ยวจะได้เอาไปอวดเพื่อนไปอวดเพื่อนอวดเพื่อนฝูงจริง
<laughs> เหรอ
อ่าครับครับอ่าโอเค
นะ ค่ะ
เดี๋ยวต่อไปโควิดไม่มีก็คงไม่ได้ใส่แมสกันแล้วล่ะนะครับตอนนี้ก็จะ
ค่ะแต่ไม่เป็นไรมั้งหนูอยู่ตรงบ้านนี้
นั่นน่ะ
อืมแต่ว่าบางทีเราไปนู่นเขาคนไม่ได้คิด
ตอนนี้บางทีญาติโยมเขาอยากเห็นหน้านี่มันก็ยังว่าเนาะโยมเนาะ
ค่ะ
เออแต่ว่าเดี๋ยวโควิดไปก็คงจะเปิดหน้ากันหมดแล้วล่ะนะครับ
ค่ะ
ฝันดีนะอายุมั่นขวัญยืนนะครับจำเริญพรครับจำเริญพรครับผมเดี๋ยวไป
ครับผมกลับก่อนนะครับ
ขอบคุณทุกๆคนนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าเดี๋ยวจะไปให้ทานต่อต่อไปเรื่อยๆนะครับโอเคครับผมจำเริญพรครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับป้าสวัสดีนะ
อ่า จะเดินจะเดินเก่งจะเดินเก่งเดี๋ยวค่ะ
ก็ต้องไม้เท้า
อ่าทำไม
เวลาเหงาเหงาก็เลยไปเล่นเด็กคนนั้นอะ
อืม อ่า อ่าไปครับนี่ครับเราก็ได้มาแจกญาติโยมนะครับ อ่าของนะครับที่เราได้ บริจาคทานนะครับ ญาติโยมเขาก็ดีใจนะครับโยมอาตมาเองก็ดีใจนะครับที่ได้ให้ญาติโยมนะครับ อ่าตอนนี้เราก็ ไปกันต่อครับโยมไปกันต่อครับอ่าไปกันต่อนะครับ ไปครับไปกันต่อ อ่าไปนะครับ อ่าไปครับไปกันต่อ อ่า ไปกันต่อนะครับ อ้าว ไปครับ ไปกันต่อครับอ่าขอจำเริญพรครับ